อ่าเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Buddy วี เจ Guys Talk กันแล้วนะครับผมวันนี้พี่ออฟมีข่าวอะไรมา
ครับ
พี อาร์ ครับผม
ช่วงสุดท้ายก็ต้องเป็น พี อาร์ จากเราศิลปินของ เอ เอฟ ครับถ้าเป็นออฟเอง
เพลงอะไรเอ่ย
นี่เลยซิงเกิลใหม่ครับผมของวงการบันเทิงเออไอวงนี้เขา
อืม ดังนะ
เอ เอฟ หกไง เอ เอฟ หก เคยเคยดูไหม
แต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ที
โอ้โห พี่ที
ไม่ว่าจะเป็นพี่
นั่นแหละประมาณนี้แหละ
พี่แม็กแล้วก็
พี่แม็กพี่อิดอ่าเราผ่านไป
ข้ามไป ขาดไป
อ่าฮะอันนี้ออกซิงเกิลใหม่มาแล้วหยุดเวลาไว้อันนี้เพลงดีจริงๆนะครับพวกเราตั้งใจทำงานกันจริงๆนะครับแล้วก็
ครับผม ครับผม
เขาเรียกได้ว่าเพลงนี้มันเป็นเนื้อหาที่แบบ อินมากๆเป็นแนวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราต้องใส่อารมณ์ไปกับเพลงนี้เป็นพิเศษนะครับเมื่อ
ครับผม
เอ่อคนหนึ่งนะครับเลือกที่จะให้เวลาของตัวเองเนี่ยเดินไปกับเส้นทางใหม่ๆ
อืม
กับอีกหนึ่งคนนะครับเลือกที่จะหยุดเวลา
โอ้โหอย่างนี้มันแบบ
ไว้ เพื่อการกลับมาของคนคนนั้น
มันก็ไม่เจอกันสักทีสิครับ
ไม่เจอครับผมเป็นมุมมุมหนึ่งนะครับที่อยากเราเราอยากจะแชร์ความรู้สึกนะครับจากวงการบันเทิงนะครับ
อืม อืม
ก็ เอ็ม วี ตอนนี้ก็ใกล้ออกแล้ว
ใกล้ออกแล้วนะรอชมกันได้เลยนะครับผมอ่ามาถึงโปรเจกต์ต่อไปนะครับของ
อ่ะ ครับ
โอ เอส ที ของพี่ตุ้ยและพี่ตี เอ เอฟ สี่ นั่นเองนะครับซึ่ง โอ เอส ที เนี่ยรู้ไหมมาจากอะไรครับพี่พี่ออฟครับ
สองคน โอ เอส ที ย่อมาจากอะไร
มาจาก Original Sound of ตุ้ยกับ Original Sound of ตีครับเป็นไงครับเจ๋งมะล่ะ
อือหื อ
เจ๋งมะล่ะ
สุดยอดเลยนะครับสองคนนี้นะครับซึ่งเราบอกไว้เลยว่าซิงเกิลแรกนะครับก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับเป็นของพี่ตุ้ยครับผมชื่อเพลง
อ่า อืม
I Miss You โปรดิวเซอร์โดยนักร้องนำวงไม้อ่า
แล้วพี่ออฟเพลงนี้เนี่ยเขาพูดถึงอะไรครับพี่ออฟครับ
ครับ เขาพูดถึงความแบบคิดถึงคนรักครับเพลงนี้เพราะมาก
ร้องไง
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำ
ตั้งแต่หัวค่ำจนใช่ใช่เหรอใช่เหรอไม่ใช่แล้ว
อุตส่าห์ สาย เอาไม่ใช่เหรอผมนึกว่าพี่ตุ้ยร้องนะเนี่ย
ไม่ใช่เอาตอนนี้ เอ็ม วี ก็ปล่อยแล้วเพลงปล่อยแล้วนะครับฟังเอ่อไปหาฟังกันได้นะครับผมเอามาถึงข่าวต่อไปนะครับจากรักเธอเสมอ
ครับ
The Musical นะครับซึ่งมี
โอ้
พี่พัชชาอ่าพี่แม็กวีระดล
ใช่ อุ้ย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 
อ่าจากวงอะไรอะวงอะไรนะนะครับ
ดาราดาราดาราเอ้ยคนนี้หล่อนะคนนี้หล่อมาก
อ้าวแล้วยังมีนักเอ่อนักแสดงอื่นร่วมแสดงอีกเยอะมากมายเลยนะครับนอกจาก
ใช่ครับ
ก๊อฟพิชยะพี่บีพีรพัฒน์พี่แหวนทิติมานะครับซึ่งจะแสดงที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันที่
อ่า ครับ
ยี่สิบแปด ตุลาคมจนถึง หก พฤศจิกายนนี้นะครับมีแค่ สิบเอ็ด
อืม
รอบเท่านั้นเอง
ใครสนใจนี่ไปดูได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นละครเวทีที่
ไปหาบัตรดูเลย ฟอร์มใหญ่นะเออรักเธอเสมอ
ฟอร์มใหญ่มากเออ ต่อกันเลยดีกว่านะครับกับ <laughs> เอ เอฟ Fan Festival ครับอันนี้เทศกาลแห่งความสุขสนุกมันห้า
อืม
จะกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ
โอ้หนึ่งปีมันเร็วจังเลยนะน้องออฟเนาะ
เร็วมาก
ทางผ่านไปแป๊บเดียวมาแล้วแฟนเฟสมาอีกแล้วนะครับซึ่ง
อืม อันนี้ก็จะรวมเลยนะพี่
ตั้งแต่ เอ เอฟ หนึ่ง ถึง
เอ เอฟ แปด เลย
โอ้รวมทุกรุ่นเลยนะครับ
โอ้โห
ติดตามชมกันได้แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแถลงข่าวแล้ว
อ๋อ
อ่ รอชมข่าวกันแล้วกันนะครับซึ่ง
ครับผม
วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่ Impact Exhibition Hall นะครับ ติดตามรายละเอียดได้ในเร็วๆนี้
อันนี้คือวันที่แสดงนะครับเนาะ
ใช่แล้วเสาร์ที่สิบสอง
วันแถลงข่าวก็อาจจะเร็วๆนี้นะ
เร็วๆนี้ครับผม่
ใช
อ้าว
ก็สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับแนะนำติดติชมรายการแล้วก็พวกเราสองคนได้นะครับที่ Facebook Fanpage ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวติชมรายการอย่างเดียวนะ อย่าติชมพวกเรานะเดี๋ยวจะโดนเยอะ
ชมครับ อ่า เดี๋ยวจะแบบสู้หนุ่มๆกายซอทั้งสามคนไม่ได้
เออไม่ได้วันนี้ไงแบบพวกเราแบบว่าจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ซึ่งมาทำพิธีกรนะครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรก็กราบขออภัยไปณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งแนะนำติดชมรายการได้ที่
ใช่แล้วครับ
Facebook Fanpage ของ
เอ เอฟ Channel ใช่แล้ว
Channel นะครับผมเอาเวลาของรายการแล้วก็หมดลงแล้วนะครับน้องออฟซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวฝาก
ครับผม
เอ็ม วี ไว้ให้คุณผู้ชมเขาดูหน่อย
ขอแบบหนุ่มหล่อๆเลยพี่จัดมา
อืมของต้นวันธงชัยนะครับ เพลงรสชาติความรักนะครับมา
อ่า โอ้โหถูกใจครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยแล้วกันนะครับพบกันใหม่
มา ครับผมแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ
ไม่แน่
อ่ายังมีอีกสัปดาห์หนึ่ง
ไอ้ ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสัปดาห์หน้าเจอกันครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ